และเมื่อคืนที่ผ่านมาครับยังเป็นคืนวันเพ็ญเดือนแปดของปฏิทินจีนนะครับซึ่งเป็นวันไหว้พระจันทร์เต็มดวงหลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลานานครับช่วงนี้ได้ทานขนมไหว้พระจันทร์กันหรือยังนะ
ค่ะ
บรรยากาศงานไหว้พระจันทร์ครับที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมจังหวัดยะลานะครับมีชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมงานคึกคักเลยทีเดียวครับซึ่งทางศาลเจ้าท่านก็ได้จัดโต๊ะสำหรับไหว้พระจันทร์พร้อมกับโต๊ะวางอาหารขนมผลไม้มงคลตามประเพณีเพื่อบูชาพระจันทร์และก็เทพเจ้ารวมทั้งสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งในงานนี้มีกิจกรรมที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีนได้อย่างลงตัวอีกทั้งยังสนับสนุนเยาวชนให้ในจังหวัดยะลาครับให้กล้าแสดงออก โดยนายสุริยะบันเทิงวิตกุลครับประธานศาลเจ้าแม่กวนอิมยะลาท่านบอกครับว่าทางผู้จัดได้เนรมิตเวทีเอาไว้ให้เยาวชนนี่แหละครับได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านดนตรีและก็ยังได้เชิญคณะสิงโตทองมังกรทองยะลาซึ่งเป็นลูกหลานชาวยะลาเนี่ยมาโชว์สิงโตกระโดดเสาดอกเหมยนี่นะครับแล้วก็กระโดดข้ามบ่วงไฟเอามาโชว์เอามาแสดงกันในงานด้วยก็เป็นการร่วมกันสืบสานศิลปะการแสดงของชนชาติจีนในประเทศไทยนอกจากนี้นะครับทางศาลเจ้ายังจัดอาหารเจให้กับผู้มาร่วมงานได้รับประทานกันฟรีๆอีกด้วยนะครับและที่หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับที่นั่นครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านเป็นประธานเปิดงานโครงการอนุรักษ์สืบสานประเพณีไหว้พระจันทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันอย่างคึกคักมากครับ งานเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นประเพณีของชาวจีนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานครับโดยจัดขึ้นในช่วงของเวลาค่ำของวันเพ็ญเดือนแปดตามปฏิทินจีนซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงแสดงถึงความผูกพันความรักความสามัคคีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองได้อีกด้วยนะครับ